หนิง ปณิตาเคลื่อนไหวล่าสุด โพสต์ราศีมีดวงเปลี่ยนผัวใหม่ สามีที่บ้านมีสะดุ้ง มีหลายประเด็นดราม่าเกิดขึ้นกับหนิง ปณิตา นักแสดงสาวและผู้จัดคนเก่ง ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา สืบเนื่องจากกระแสข่าวเมาส์นางร้ายหน้าเหวี่ยง ขนเสื้อผ้าออกจากบ้านสามี ซึ่งทำให้นางร้ายตัวแม่ ถือว่าเป็นอีกคนที่โดนพุ่งเป้าเต็มๆ แม้ว่าหนิงจะเพิ่งแจ้งข่าวไป แต่ก็ยังมีข่าวลือที่ถูกปล่อยออกมาเรื่อยๆ ซึ่งทางด้านสาวหนิงก็ได้ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกเล่าว่าครอบครัวทุกครอบครัวเป็นธรรมชาติมันก็ต้องมีปัญหา และหนิงเองก็ยอมรับว่า ตอนนี้ครอบครัวหนิงเองก็มีปัญหา ยังใช้สถานะครอบครัวอยู่ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการแก้ปัญหา หนิงเป็นคนชัดเจน สิ่งสำคัญของคนเป็นแม่ ต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูก ล่าสุดหนิงได้เคลื่อนไหว โพสต์สตอรี่อินสตาแกรมตัวเอง กับดวงของคนที่เกิดราศีมังกร ที่ได้บอกไว้ว่า ราศีมังกร มีดวงเปลี่ยนผัวใหม่ ผู้ใหญ่เข้าอุปถัมภ์ ยิ่งแก่ยิ่งแซ่บ เป็นคนขยัน เน้นทำมาหากิน ใครได้เป็นแฟนนำพาแต่โชคดี ดวงจะมีคนมีอายุเข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือ คุณเป็นคนรักใครก็พยายาม จนถึงที่สุด เสียใจจนถึงที่สุด รักแล้วตัดขาดยาก แต่ถ้าตัดใจได้เมื่อไหร่ ก็ตัดได้แบบขาดไม่มีเยื่อใยด้วยเช่นกัน พร้อมกับแนบข้อความด้วยว่า ใครโดนบ้างยกมือขึ้น อย่างไรก็ตาม ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวส์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ